มันเป็นเรื่องยากที่จะใช้ภาษา หรือถ้อยคำ ไปอธิบายประสบการณ์ ของการบำเพ็ญภาวนา แต่เราจะต้องพัฒนาให้การเห็นสัจจะ หรือเห็นความว่าง เป็นรากฐานของการดำรงอยู่ นั่นคือเป้าหมายของการพัฒนา การดำรงอยู่ของเราจึงจะ ดำรงอยู่อย่างปราศจากตัวตน พุทธองค์ทรงอุปมา ความคิดเนี่ยเหมือนอาคันตุกะ จิตประภัสสร หรือตัวตนที่แท้ของเราเนี่ย เหมือนเจ้าของบ้าน เราจะต้องพัฒนาให้เห็นเจ้าของบ้าน หรือใจที่มันว่างเนี่ย เป็นพื้นฐาน มากขึ้นมากขึ้น มันจะมากขึ้นได้มันก็มาจากการที่เรา ใส่ใจที่จะชำเลืองมองมันบ่อยๆนี่แหละ มันไม่มีวิธีอื่นเลย และเราก็จะรู้ว่า รากฐานของเรา มั่นคง หรือยาวนานแล้วหรือยัง เพราะว่าในขณะที่เราคิด แล้วเห็นใจที่ว่างไปด้วยเนี่ย มันจะต้องมีช่องว่าง ระหว่างความคิดกับความว่าง พอสมควร ปัญญาที่มาจาก สัจจะหรือมาจากความว่าง มันถึงจะ ตระหนักรู้ความคิดที่มันมาแล้วมันก็ไปได้ แต่มันก็เป็นสิ่งที่อยู่ด้วยกัน มันจึงยากต่อการที่เราจะดำรงอยู่ ด้วยการเห็นสัจจะ ในขณะที่เราคิด ที่เราพูดที่เรากระทำในขณะที่เรากระทำหรือขณะที่เรา พูดเนี่ย กับความว่างเนี่ยมันมีช่องว่างพอสมควร เราสามารถ เห็นได้ไม่ยาก ในขณะที่เรากำลังพูดหรือกำลังทำอะไรเนี่ย ความว่าง ในการรับรู้หรือในการหยั่งรู้ในความเป็นทั้งหมดของปัญญาญาณ มันจะครอบคลุมทุกสิ่ง ทำให้เรา ตระหนักรู้ขณะที่เราคิด ในขณะเดียวกันมันก็เห็นตัวมันเองก็คือความว่างรวม หรือในขณะที่เราทำกิจการงานในชีวิตประจำวันเนี่ย การหยั่งรู้ความว่างร่วมด้วยเนี่ย ไม่ยากเท่าไหร่เพราะมันมีระยะห่างมาก เราสามารถฝึก ด้วยการกระทำสิ่งต่างๆและเห็นความว่างตรงนี้ไปด้วย มีผู้รู้บางท่านกล่าวว่า ให้เราฝึก เห็นจิตที่มันว่างเนี่ย ให้มันเสถียรก่อน ให้มันมั่นคงก่อน จนไม่มีอะไรมารบกวนมันได้ นี่คือการ รับรู้เฉยๆก่อน รับรู้ทางประสาทสัมผัสทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกาย แล้วก็เห็นใจที่มันว่าง ให้เห็นใจที่มันว่างเนี่ยมีพลังก่อน อยู่นานก่อน นี่ขั้นต้น จนมันเสถียรจนมัน มีพลัง มีกระทบอารมณ์ต่างๆทางตาหูจมูกลิ้นกายแล้วมัน เฉยได้ เราก็ยังเห็นมันอยู่ได้ ขั้นที่สองก็คือ พอมันมีอารมณ์มากระทบแล้วเราเข้าไปเกี่ยวข้อง เข้าไปมีความสัมพันธ์กับมัน โดยการคิดโดยการพูดโดยการกระทำต่างๆเนี่ย ตรงนี้มันจะยากขึ้น เพราะในการกระทำหรือในการคิดเนี่ย มันจะต้องเห็นใจที่มันว่างตรงนี้ร่วมด้วย เพราะนั้นมันจึงเป็นการยาก ในการที่เราจะอธิบายด้วยภาษา ที่มันไปไม่ถึงสัจจะ ตัวประสบการณ์ในขณะที่เรา ดำรงอยู่กับความจริงเนี่ย มันไม่สามารถจะอธิบายได้ แต่ก็พูด เป็นแนวทาง ให้เข้าใจได้ว่า ในขณะที่เราพูดเนี่ย ต้องเห็นรากฐานที่มันว่างด้วย ในขณะที่เราเคลื่อนไหว เดินยืนนั่งนอนเนี่ย ทำกิจการงานในชีวิตประจำวันเนี่ย แล้วเห็นรากฐานที่มันว่างไปด้วย ในขณะที่เราคิด แล้วเห็นรากฐานที่มันว่างไปด้วย ตรงนี้แหละ คือการดำรงอยู่ด้วยอริยมรรคมีองค์แปด ตอนที่พระพุทธองค์จะเสด็จดับขันธ์ปรินิพพาน สุภัททะ ปริพาชกคนสุดท้ายมาเฝ้าพระพุทธเจ้า ท่านก็ตรัสว่า สุภัททะ ทำวินัยใด ถ้าไม่มีอริยมรรคมีองค์แปด ทำวินัยนั้นก็จะไม่มีสมณะทั้งสี่ สมณะทั้งสี่ก็คือผลการปฏิบัติ พระโสดาบันพระสกิทาคามี พระอนาคามีพระอรหันต์นี่แหละ ละตัวตนได้ 25% ละตัวตนได้ 50% ละตัวตนได้ 75% ละตัวตนด้วยสมบูรณ์เลย หากเราไม่รู้จัก การดำรงอยู่ ด้วยอริยมรรคมีองค์แปด หรือดำรงอยู่บนรากฐานของสัจจะ รากฐานของปัญญาญาณแล้วก็ ผลของการปฏิบัติ ย่อมไม่เกิดขึ้นเลย เพราะนั้นในทุกขณะเราจะต้องเพียร ชำเลืองมอง ให้เห็นสัจจะหรือใจที่มันว่างเนี่ย ให้ได้บ่อยขึ้น นานขึ้น ประสบการณ์ตรงนี้มันเป็นเรื่องของแต่ละคน ที่ต้อง ค้นคว้าหรือต้องมีประสบการณ์ด้วยตนเอง เราจะต้องเห็นความสำคัญของมัน ว่ามันเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุด สำหรับชีวิตของเราสำหรับ ชีวิตที่เราได้เกิดมาบนโลกนี้ หากเราไม่สามารถที่จะพัฒนา เลื่อนระดับจากปุถุชน ที่ดำเนินชีวิตอยู่บนรากฐานของอวิชชา ไปสู่ การดำเนินชีวิตที่อยู่บนรากฐานของปัญญาญาณ หรือสัจจะได้เนี่ย การเกิดมาในชีวิตนี้ในชาตินี้ เราก็จะสูญเสีย โอกาส นั้นตัวชีวิตจริงๆของการดำเนิน ของการดำรงอยู่ที่ปราศจากตัวตนเนี่ย มันจึงเป็น คุณค่าและความหมาย ของการที่เราได้เกิดมา ชีวิตหนึ่ง ประสบการณ์อันเนี้ย มันเป็นประสบการณ์ที่ล้ำค่า ในขณะที่พูดเนี่ย จะต้องเห็นใจที่ว่างไปเลย จะต้องฝึก ในขณะที่เราพูดเนี่ย แล้วเห็นใจที่มันว่าง ตรงนี้มันจะเป็นเองจากการที่เราได้ชำเลืองมันบ่อยๆมันแทบจะไม่ต้องใช้สติ แต่ว่า ปัญญาญาณเนี่ย มันจะแผ่ขยายออกมาเอง ร่วมกับการทำงานในชีวิตประจำวัน เหมือนอย่างที่ผู้รู้คนหนึ่ง เขาบอกว่าในขณะที่ ตัวตนหายไปเนี่ย ในขณะที่ตัวตนมันหายไปในความว่างเนี่ย มันเหมือนกับหยดน้ำค้าง หล่นหายไปในมหาสมุทร เราลองสังเกตดูซิในขณะที่เราดำรงอยู่ ด้วยใจที่มันว่างไม่มีตัวตน มันเหมือนกับหยดน้ำค้าง หล่นหายไปในมหาสมุทรไหม แล้วตอนตายก็บอกว่า มันเหมือนมหาสมุทร อยู่ในหยดน้ำค้าง นั่นก็คือไม่ว่าเราจะทำกิจกรรมใดๆเจ้าตัวความว่างที่เป็นรากฐานของการดำรงอยู่ มันจะแผ่ขยายครอบคลุมการกระทำของเราหมดเลย เราจะเป็นส่วนหนึ่ง ของจักรวาล เพราะนั้นการบำเพ็ญภาวนา ที่อยู่บนประสบการณ์ ของความรู้สึกว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของจักรวาล จึงเป็นประสบการณ์ที่มีค่าที่สุดของชีวิต มนุษย์ทุกคน ก็แสวงหาสิ่งนี้กันเรื่อยมา แต่ถ้าเรา ไม่สามารถที่จะค้นพบวิธีการที่พระพุทธองค์ได้พูดไว้ ในพระไตรปิฎกเล่มที่12ในหลักการการปฏิบัติ ไตรสิกขาหรืออธิศีลอธิจิตอธิปัญญาแล้วก็ มันก็ยาก มันก็เสียเวลา5 ปี 10 ปี 15 ปีกว่าจะได้พบหนทาง กว่าจะได้ เปลี่ยนแปลง อย่างถอนรากถอนโคน จากการดำเนินชีวิตในมิติของจิตสามัญสำนึก ที่มีตัวตน ที่อยู่บนพื้นฐานของอวิชชา มาเป็นการดำรงอยู่ บนพื้นฐานของปัญญา ที่มาจากสัจจะ ทุกขณะ เราจะต้องเห็นสัจจะ ในขณะที่เรา ทำกิจการงานในชีวิตประจำวัน ในชีวิตประจำวันของเราไม่มีอะไรเกินกว่าการกระทำทั้งสามนั่นก็คือ การคิด การพูด การกระทำทางกาย ในการกระทำทั้งสามเนี่ย มันจะมีตัวตระหนักรู้ในความเป็นองค์รวม ในความเป็นทั้งหมดของชีวิต ในขณะเดียวกัน มันก็ตระหนักรู้รากฐานของตัวมันเอง เป็นฐานอยู่ ขณะที่เราคิดเราพูด เรากระทำกิจการงานในชีวิตประจำวัน เราก็จะต้องเห็น สัจจะหรือความว่างตรงนี้ เป็นพื้นฐานเลย นี่คือการดำรงอยู่ ด้วยอริยมรรคมีองค์แปด ที่มี สัมมาญาณสัมมาวิมุตติ เป็นที่สิ้นสุด ของเป้าหมายของพุทธศาสนา จะทำให้เราหลุดพ้น จากความยึดติดและความทุกข์ทั้งปวง